ท่าที่1แบบนี้นะคะ ในแนวทะแยงนะคะ ซ้ายขวานับเป็น1ครั้งอ่ะพร้อมแล้วเกร็งหน้าท้องไว้แล้วก็เริ่มดึงค่ะอึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ 9 10 11 12 13 14และ15ค่ะ ปัญหาตรงบริเวณนี้เป็นปัญหาระดับชาติของสาวๆเลยนะ <laughs> จริงๆไม่มีใครอยากมีพุงนะ แต่ถ้ามันมีแล้วเราก็พยายามลดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันค่ะท่าต่อไปนะคะท่านี้ side slam เขาเรียกนะคะ ชื่อท่ามัน นะคะซ้ายขวานับเป็น1ครั้งทำ15ครั้งอ่ะพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้คือเหลืออะไรท่าเนี่ย13 14 15เพิ่งจะ2เองนะ <laughs> วันนี้มีแววจะเหงื่อแตกแน่นอนนะคะ อ่ะท่าที่3เกร็งหน้าท้องไว้แล้วทำท่าไฮนีค่ะดึงเข่าขึ้นมาสูงๆแบบนี้นะ ซ้ายขวานับเป็น1ครั้งทำ15ครั้งค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15วันนี้สาวเปิดพัดลมช่วยนะ อู้วันก่อน เหงื่อแตกแห้งค่ะ <laughs> วันนี้ขอเบาๆเอาพัดลมช่วยตัวหนึ่งนะคะ พัดลมดูดอากาศไม่เอา ฝั่งนี้เปิดแต่แล้วก็พัดลมตั้งโต๊ะอีกตัวหนึ่งข้างล่าง ช่วยระบายหน่อย <laughs> ต่อไปท่าที่4นะคะเป็นท่านี้ แบบนี้นะคะ ยกเข่าให้สูงๆเข้าไว้นะคะ ซ้ายขวานับเป็น1ครั้งทำ15ครั้งค่ะพร้อมแล้วไปเลย1 2ไม่ต้องเร่งมากนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 ค่ะ สุดยอด เราเสร็จก่อนเราพักก่อน ทางนี้ยังยกขาอยู่เลย <laughs> ต่อไป ท่าที่ 5 นะคะ เราจะยืนประมาณนี้ ชูสองแขนนะคะ แบบนี้ขึ้นเหนือศีรษะ ยกแค่พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเอามาลงต่ำนะมือนะ ซ้ายขวานะเป็น 1 ครั้งขอ 15 ครั้งค่ะ พร้อมแล้วไปเลยปึ๊บ 1 ขย่งปลายนิ้วเท้าด้วย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จริงๆท่านี้ต้องจิกเท้าไปด้านหลังนะคะ 11 แต่ลืมดู 12 ไปท่านี้แหละ 13 14 โอ้ยนายจะของ 15 มัวแต่ดูหน้าจอทางนี้เขาแตะขาด้านหลังไปด้วยนะคะท่าเขาจะเป็นแบบนี้นะ <laughs> เราเปลี่ยนท่าเฉย เอาท่าที่ 6 ค่ะ ท่าที่ 6 ทีนี้จิกเท้าไปด้านหลังนะ มือสองแขนประสานแล้วเอาขึ้นตรงๆแบบนี้นะคะ หรือจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้ โอเคไหม พร้อมแล้วไปเลยปึ๊บอย่างนี้นะอ่ะ 1 2 หรือจะแบบนี้ก็ได้อ่ะ 3 4 5 ได้หมด 6 7 เกร็งหน้าท้องนะคะ จะได้ไม่ปวดหลังล่าง 8 9 10 11 12 สวัสดีทุกๆ user นะคะ 13 14 และ 15 ป้าดเร่ง speed แห้งนะคะ เสร็จก่อนสาวสูงวัยอีกแล้วนะคะ เราจะได้พักก่อนไง <laughs> โอ้ยถ้าเป็นสาวสูงวัยเขาจะค่อยๆไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย <laughs> แต่เราไปอย่างเร็วเลยอ่ะท่าที่ 7 แล้วนะคะท่านี้จะพยายามไม่หลงนะวันนี้นะคะ ซ้ายขวานะเป็น 1 ครั้ง เย็บซ้ายขวานะคะทำ15 ครั้งค่ะกางขานิดนึง เกร็งหน้าท้องไว้แล้วเริ่มชกค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 จังหวะที่เราทวิสหรือว่าเบี่ยงตัวไปมาซ้ายขวาเนี่ยค่ะ เอวสะโพกหน้าท้องได้ทำงานเนาะกำหมัดไว้แล้วชกแรงๆ ได้บริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นแขนหลังหัวไหล่ไปด้วยค่ะ ขาที่ยืนมั่นๆเนี่ย ได้กล้ามเนื้อต้นขาเราไปด้วย ครบทุกส่วน แค่ท่านี้ท่าเดียว ต่อไปท่าที่8ค่ะ แบบนี้นะ ซ้ายขวานับเป็น1ครั้งขาไม่ต้องยกเข่าไม่ต้องยกนะคะ พร้อมไหมซ้ายขวาไปเลย นับ1ปึ๊บ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ ใครถนัดสวิงไปเลยแบบนี้ก็ได้นะ พยายามล็อกช่วงล่างไว้ให้มันๆ แล้วบิดเฉพาะช่วงบนนะคะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้โอเคไหม แล้วแต่ถนัดใครมันเนาะไม่ว่ากัน8ท่าแล้วนะ อีก10ท่าเอง <laughs> เอาท่าที่9ครึ่งทางค่ะ clap under ยกเข่าขึ้นสูงๆแล้วตบใต้เข่าซ้ายขวานับเป็น1ครั้งนะคะทำ15ครั้งพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะปึ๊บ1ปึ๊บ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15ค่ะ ไม่อวดเก่งนะคะ ได้แค่ไหนไหวแค่ไหนเอาแค่นั้น ประเมินตัวเองประมาณตัวเองตลอดเวลาด้วยค่ะว่าไหวไหมอ่ะต่อไปท่าที่10นะคะ แบบนี้นะ เอาเข่าขึ้นไปหาศอก เข่าขึ้นไปหาศอกนะคะ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ โอเคไหมแขนได้หมดเลย ขอให้ดึงเข่าไปหาศอกในแนวทะแยงนะคะ นับ1 2 3พูดไปด้วยนี่เหนื่อยมากเลยนะ 4 5 6 7 8 9 10 11เอาเลยไป12 13จะล้นเฟรมอีกแล้ว14และ15นะคะ มือประสานกันแบบนี้ไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็บิดไปมาวันนี้สาวไปก่อนแล้วท่านี้ต่อไปท่าที่11นะคะ แบบนี้ อันนี้ขอเป็นแบบโน้มตัวแล้วยืดแบบนี้นะคะหดยืดนะโอเคไหมซ้ายขวานับเป็น1ครั้ง15ครั้งค่ะป้าย1ปึ๊บ2 3 11แล้ว4 5 6 มาแล้วเหงื่อเต็มๆเลยค่ะ 7 8 9 10 11 ดูหน้า 12 แดงปานพริกคนละ 13 14 และ 15 ค่ะโหสุดยอด ต้นแขนหลังหัวไหล่นะคะ หน้าท้องแกนกลางลำตัวสะโพกขาได้ครบเลย นี่เป็นอีกหนึ่งท่าที่สมบูรณ์มาก ต่อไปท่าที่ 12 นะคะ knee to elbow crunch แบบนี้ค่ะ ซ้ายขวานั้นเป็นหนึ่งครั้งนะคะไปพร้อมแล้วเราไปก่อนเลย one two three up ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สุดยอดแม่ 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 โอ้โห สุดๆ บอกได้เลยว่ามันรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ต่อไปท่าที่ 3 นะคะ ดึงศอกไปด้านหลังแบบนี้นะ แล้วจิกปลายเท้าไปด้านหลังค่ะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำ15 ครั้งค่ะ อ่ะ พร้อมแล้ว ไปเลยครับ หนึ่ง สอง สุดยอด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 สาวบอกได้เลยนะคะว่าไปเยอะมากเลยค่ะ หายไปเยอะมากๆเลย ดูจากชุดเมื่อคืนที่สาวใส่กระโปรงนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย มันจะเป็นพุงหมาน้อยอ่องป่องเลยค่ะพี่น้อง เห็นความต่างขึ้นเยอะมากกับ 10 วันที่สาวออกกำลังกายแบบนี้นะคะท่าต่อไปซ้ายขวาหนึ่งครั้ง 15 ครั้งเช่นเดียวกันท่านี้จะย่อนิดนึงนะคะ ย่อแล้วยก หนึ่ง สอง สาม สี่เกร็งหน้าท้องย่อไว้ค่ะ สี่ ห้านับผิดไหม <laughs> หกช่างมัน เจ็ดไปเรื่อยๆแปดสุดยอดเก้าหายใจทั้งเหงือกเลยได้บ้านี้10 11โมเมนต์ป่าได้ค่ะ 12 13 14 และ 15 ค่ะ โอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องโอ้ยลบมาเศร้าหาบๆกันนะ <laughs> สาวก็เบาไปนะ เอาเร็วๆเนี่ยสาวสูงวัยแม่ซ้าจริงๆแกคนนี้ <laughs> ท่าที่15ค่ะ ย่อนิดนึงค่ะ ย่อต่อย่อต่อนะคะ แล้วกางปีกไปด้านหลัง กางแขนออกแบบนี้ ได้หน้าท้องได้หน้าอก ต้นแขนหลังหัวไหล่หน้าท้องแกนกลางลำตัวสะโพกและต้นขานะคะ15ครั้งค่ะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15สาว อยากจะบอกแค่ว่าลองไปดูนะคะ คลิปนี้สุดยอดมากๆอ่ะต่อไป side bend นะคะ ข้างละ15ครั้งแบบนี้นะคะ จะเอนมากเอนน้อยเอาที่สะดวกใครมันเลยนะ ขอ15ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ด้านขวาค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ โอ้โห บ่อยากสิบอกว่า มันสุดยอดมากๆเลย มันรู้สึกดีมากๆเลย เฮาบ่ได้ยืนซื่อๆเด้พี่น้องเฮาเกร็งหน้าท้องไปนำเด้ขนาดแค่เองแบบนี้เนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทำท่า knee to elbow แบบนี้ข้างอย่างละเขาเรียกนะทีละข้างนะคะ มือค้ำสะเอวไว้ด้านหนึ่งแล้วก็ด้านหนึ่ง แทงเข่าแบบนี้นะคะ ข้างละ15ครั้งนะคะ โอเค ไปก่อนเลย นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่รอแล้วนะสาว11 12 13 14 15สุดยอดแม่ เปลี่ยนมาเป็นด้านขวาศอกซ้ายนะคะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15ค่ะ เหลืออีกแค่ท่าเดียวนะ18ท่ากำลังจะเป็นของเราเราทำได้ค่ะ และดู52อย่างสาวไหว ไหวแบบนี้หอบๆก็ช่างมันถือว่าไหวเหมือนกันนะคะ <laughs> เพื่อนๆอายุเท่าไหร่กันคะพอได้นะสู้ๆค่ะเพื่อตัวเราเองเนาะต่อไปท่าสุดท้ายท่า18นะคะเป็น toe touch ซ้ายขามือขวาเอามาปะกันนะคะเท่าที่ไหวนะสูงแค่ไหนเอาแค่นั้นเท่าที่ตัวเองได้ระวังอย่างไงหลังก็แล้วกันพอนะ อ่ะ15ครั้งต่อข้างนะคะนับ1สโลลงมานิดหนึ่ง2ท่าสุดท้ายแล้ว3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 สาวทำ challenge กับตัวเองนะ 21 วันสาวจะไปให้ได้แบบนี้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 ค่ะ สดสวดพี่น้อง ตบมือให้เจ้าของแน่ ต่อไปต้นแขนหลังหัวไหล่ หน้าอกรวมในการใช้ weight มันจะได้เขาเรียกเป็น upper body เริ่มตั้งแต่นี้ขึ้นไปแล้วละกันอ่ะช่วงบนนี้ขึ้นไปทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้จากการเล่น weight การทำ body weight การทำ plank พวกนี้ก็จะได้ด้วยนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์วันนี้ก็คือดัมเบลน้ำหนักข้างละนะคะ ข้างละ 2 กิโลกรัมนะ วันนี้ด้วยความที่น้ำหนักเยอะจากปกติสาวจะทำท่าละ 20 ครั้ง วันนี้สาวขอ 15 ครั้งนะคะ และก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-6 ท่าเท่านั้นเหมือนเดิม โอเคไหม ต่อไปเราค่อยไปว่าที่ขาหรือ plank นะ ทีละ step เนาะ อันนี้เป็นก้อนที่ 2 มาเริ่มจากท่านี้กันก่อนเลยค่ะ bicep curl ดัมเบลหันออกไปนอกตัวนะคะ เพราะว่าถ้าจะทำ bicep curl แล้วหันไปอย่างนี้ไม่ได้นะคะ มันต้องหันดัมเบลออกไปด้านหน้านะคะ ตาม step เพิ่นว่าจังซี่นะคะ แล้วก็งอศอกขึ้นมาแบบนี้สุด แล้วก็ลงสุด ขึ้นสุดลงสุดขอ 15 ครั้งสำหรับท่านี้ค่ะ พร้อมแล้วเริ่มนับ 1 2 เดี๋ยวสิเบิ่งไมค์ได้บ่เนี่ยบ่แม่นเว้าอยู่ผู้เดียวบ่เนาะบัดนี้ 3 4 5 6 7 8 ขอบคุณทุกท่านที่แวะมานะคะ 9 10 11 อย่าลืมนะหน้าท้องด้วย 12 13 14 และ 15 สังเกตนะคะ ถ้าเรายกหนักๆเนี่ยมันจะสวิงเร็วไม่ได้ โมเมนตัมมันจะไม่ได้เร็วมากนะคะ แล้วกล้ามเนื้อจะทำงานมากขึ้น ตรงนี้จะรู้สึกได้เลยมันถูกใช้แรงปาบปาบปาบเลยนะคะ ขอแอบดูไมค์แป๊บหนึ่ง ฉันยังพูดอยู่ไหมคนเดียวหรือว่าพูดให้คนอื่นฟัง เออยังอยู่ยังอยู่แม่น่ารักมาก เลิกงานมารีบรีบชาร์จเลยกลัวไม่พอนะคะกลัวไม่พอ แบตอันนี้ยังเหลือประมาณครึ่งหลอดนิดๆพอได้อยู่ ไปต่อได้ <laughs> ป้าแอบพักในตัวนะน่ะท่าที่สองนะคะ สังเกตเลยนะเวลายืนทำยก weight สาวจะชอบกางขากางกะแบบนี้สาวมีความรู้สึกว่ามันดีหรือว่ามั่นคงกว่าการที่เรายืนตรงๆแล้วยกสาวว่ามันเกลี่ยน้ำหนักไปให้ได้ทั่วดี ขาเขาจะยืนแบบนี้เกร็งหน้าท้องไว้มันสิรู้สึกดีกว่าเยอะเลยค่ะลองเบิ่งเด้อผู้ใดยืนตรงๆกับยืนกางขากางกะแบบนี้ความรู้สึกมันสิต่างกันอยู่อ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ถนัดใครมันเด้อบ่ว่ากันขอให้เน้นที่แขนก็แล้วกันนะคะท่าที่สองสาวขอเป็น upright row แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องสูงขนาดนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องต่ำจนเกินไป เอาประมาณเหนือเนินอกของผู้หญิงเรากำลังสวยเลยค่ะ โอเคไป15 ครั้งนะคะ one two three up หนึ่ง สอง อ่ะดูมุมนี้ สาม สี่ ห้า มุมใดก็คือเก่าคนเดียว หก เจ็ด แปด วู้เก้า 10วู้หนักเอาการเด้นี่พี่น้อง11 2 กิโลกับ4 กิโลเด้12 13ยกข้าวสารกระสอบหนึ่งบนนี้ในสี่และ15ค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอ้ สุดยอด เวลาที่ยก weight อะมีใครสังเกตว่าไงว่าสาวกระแปลกใจได้ไหมยังเหงื่อมันคือไหลลงหลังวะ เหงื่อมันจะไหลลงล่างลงลงลงมาหาก้นเนี่ย เป็นอย่างนั้นเลยนะยก weight มันจะออกมันแปลกเหงื่อมันออกที่หลัง เออจะให้มันออกที่ไหนอะเออเนาะใช่ไหม <laughs> เอาท่าที่สามค่ะ ขอเป็นท่าประจำที่ทำอยู่สม่ำเสมอก็คือท่านี้เลยค่ะ front raise นะคะ front raise ประมาณนี้ ยืนเหมือนเดิมแล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ใครถนัดที่จะแบบยืนตรงๆ แล้วก็ยกเอาขนาดไหนก็ได้แต่อย่าสูงเกินไปพี่น้องระดับหัวไหล่ของเราเนี่ยกำลังดีอย่าต่ำจนเกินไปนะคะ ประมาณนี้เห็นปะกำลังสวยเลยอ่ะ one two three up ยกนับหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10อ่ะ11 12 13 14และ15เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเทคนิคในการเลือกใช้ดัมเบลนะคะ ขนาดน้ำหนักประมาณไหนยังไงเหมาะกับตัวเองนะคะ เดี๋ยวให้สาวจบ section นี้ก่อนเนาะ อ่ะต่อไปท่าที่ 4 ค่ะ ไปเลย เป็นท่า lateral raise อ่ะขอหมุนแบบนี้แล้วกัน บางคนอาจจะถนัดยืนตรงแล้วยก ได้เช่นเดียวกัน หรืออย่างที่สาวทำยืนกางขาพอประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วสาวก็จะยกนะคะ จะยกตรงๆ ถามว่าได้ไหมได้ไม่ผิดหรอกค่ะ อย่าไปอะไรมากมายเลยกับทฤษฎี ขอให้คุณยกแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ได้หนักจนเกินไปไม่ฝืนไหล่จนเกินไป น้ำหนักพอดีพอประมาณ ยกเลย 15 ครั้ง บางคนอาจจะบอกว่าองศาประมาณนี้ ได้เหมือนกันค่ะ แต่มันจะแค่โดนคนละส่วน แค่นั้นเองนะ สุดท้ายแล้วชื่อท่าก็คือชื่อท่าเดียวกัน lateral raise แต่วิธีการทำของแต่ละคนแต่ละเทรนเนอร์แต่ละโค้ชอาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นคุณถนัดแบบไหนจัดโหลดพี่น้อง 15 ครั้งพร้อมแล้วยกค่ะหนึ่ง สอง สามหุยท่าที่สี่แล้วเหรอ <laughs> สี่ไว้แท้ห้า 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 ค่ะ ขอดัมเบลเหลือแค่ลูกเดียวค่ะ ว้ายอย่าหล่นนะคะ ดัง นะคะ ส่วนมาก 4 ท่านี้เราจะได้ หน้าแขนตรงนี้ไบเซปได้ท้องแขนได้หัวไหล่อย่างหลายๆนะคะบ่ได้โดนหลังบันได ท่านี้เราจะเน้นโดนกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะคะเราจะทำทีละข้าง ดัมเบล row back เราจะเซตท่าแบบนี้ค่ะ เข่าข้างหนึ่งก้าวไปข้างหน้า เอาเป็นแรงไว้ค้ำนะคะค้ำสบายๆเลยขาด้านหลังเหยียดไปด้านหลังแล้วมือตัวนี้ค่ะข้างนี้ถือดัมเบลไว้ข้างเดียวแล้วดึงสไลด์ข้ามมาตัวมา สไลด์ตามตัวมาผ่านเอวผ่านมานี่นะคะ ไม่ห่างนะคะไม่ห่างนะให้แนบให้ใกล้ที่สุดดึง15ครั้งต่อข้าง ดึง15ครั้งต่อข้างระหว่างนี้เราจะได้หน้าขาไปด้วย หน้าขาไปด้วยเราจะได้เหยียด hamstring ของเรา hamstring ของเราไปด้วยนะคะขาค้ำไว้ แล้วดึงนับหน้าท้องเกร็งไปด้วยนะ2 3จะโดนกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังเยอะมากๆเลยค่ะ4 5 6 7 8 9 10รู้สึกได้เลย11 12 13 14 15เดี๋ยวทำให้จบก่อนนะแล้วจะให้ดูความต่างนะคะ สลับข้างค่ะขาซ้ายค้ำสบายสบายขาขวาจะยังไงก็ได้ที่คุณถนัดที่สุดนะคะ พร้อมไหมพร้อมแล้วดึงนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พาเล่นท่าเฉยๆนะจริงๆก็ได้เหมือนกันแหละ12 13 14และ15เมื่อวานสาวพาทำท่านี้แทน มันได้เหมือนกันนะคะคือโดนกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังเช่นเดียวกันเราย่อใช่ไหมเมื่อวานแล้วเราดึงขึ้นแบบนี้เห็นไหมคะ มันได้เหมือนกันเลยเพียงแต่เราเรียกว่าเล่นกับท่าอื่นให้มันดูมีความหลากหลาย มีความแตกต่างของการทำท่า แต่จุด อวัยวะที่เราจะได้เล่น ก็คือที่เดียวกัน กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง สาวไม่ได้เน้น fit firm นะคะสาวแค่ต้องการ maintain ความ smooth การใช้งานของมันนะคะให้มันยังอยู่มันมี flow ของการหมุนอะไรได้ปกติยกแขนได้สุดอยู่ เหยียดแขนได้อยู่ สวิงไปด้านหลังได้อยู่แกว่งมาด้านหน้าได้อยู่ อันนี้ถือว่าเบ้าหัวไหล่ แขนของเรานี้ยังทำงานได้ปกติอยู่ค่ะ ด้วยวัยบางคน51 52เนี่ย ยกแขนบ่ขึ้นเด้อค่ะเด้อ ไปข้างหลังก็บ่ได้เด้อค่ะเด้อ อีหลีพี่น้อง เพื่อนสาวนี่เป็นประสบการณ์ตรงเห็นมาเลย เดินไปทำงานนี่รู้สึกเหมือนคนปกติเลย แต่พอจะให้ยกแขนยก <laughs> มันบอกว่าได้แค่เนี้ย ทำไมไม่ทำกายภาพบอกมันเหมือนสายไปแล้วออฟฟิศซินโดรมนะคะ ที่เป็นอะ เป็นเนื่องจากออฟฟิศซินโดรมนะคะ นั่งทำงานโดยที่ตัวเองไม่ค่อยได้ขยับไปท่าอื่นเลย ไม่ได้นะคะ เขายังไม่ครบ32ลองสวิงดูไม่ได้ต้องค่อยๆฝึกค่อยๆหัด คนที่สะบักจมพวกเนี้ย บางคนมาบ่ได้เลยค่ะ มาด้านหลังนี้ไม่ได้เลย เราไม่ต้องถึงกับไปฟักมากขนาดนั้นหรอกเอาแค่ว่าให้มันเหมือนเวลาที่เราติดตะขอชั้นในอ่ะผู้หญิงยังทำได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว บางคนก็ติดไม่ได้ หันมาทางหน้าคือผู้เฒ่านี่ <laughs> หมุนแล้วก็จังนี้ก็มี แต่บางคนก็เป็นการรักษาทรงชั้นในด้วยนะคะ การติดตะขอด้านหน้าเองแล้วก็หมุนกลับ วิธีการใส่สไนของผู้หญิงแต่ละคนกับบ่คือกันอีก <laughs> อ้าวท่าสุดท้ายท่าที่6แล้วเนาะไวมากเลยนะ เหมือนเดิมนะคะท่านี้สาวจะใช้เป็น overhead extension คือท่านี้ขออนุญาตเอียงข้างนิดนึงก็แล้วกันนะคะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงหาสิว่าหันก้นให้กล้องนะ <laughs> สองศอกนะศอกนะคะ พยายามแนบข้างหูหรือหัวให้ได้มากที่สุดนะคะดัมเบลถือประมาณแบบนี้นะคะ แล้วยกขึ้นให้สุด แล้วก็ลงท่าเดิมที่เดิมนะคะ แบบนี้ขอ20ครั้งท่านี้ขอ20เลยเนาะโอเคนะ one two three เริ่มนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20ค่ะ สุดยอด6ท่าเบาๆง่ายๆนะคะ สาวเชื่อว่าหลายๆคนที่ ดูสาวออกกำลังกายมาเนี่ยจำทุกท่าที่สาวพาทำได้แล้วถ้าเมื่อกี้อาจจะดูใหม่นิดนึงแต่จริงๆอ่ะคุณสามารถทำท่านี้แทนได้เลย หรือท่านี้ก็แทนได้แต่วันนี้น้ำหนักดัมเบล2กิโลไงสาวกลัวว่าเวลาที่เรายกเนี่ยเราเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะล้าจนเกินไปและมันข้างละ2กิโลกรัมทำท่านี้แหละ soft ที่สุดแล้วสำหรับวันนี้นะคะเราได้ตั้ง6ท่าเลย เราได้หน้าท้องแกนกลางลำตัวมา18ท่า ตีเล่นๆเวลาเบาๆท่าละประมาณเกือบ1นาที เบาๆแตะนิดๆบวกกับ6 24นาทีละค่ะ